เรื่องที่มันเกิดขึ้นในอดีตง่ายมากๆเลยใช่ไหมจำได้ไหมคือเราเปลี่ยนตัวที่อยู่ติดกับประธานเนี่ยให้เป็นกริยาช่องที่เท่าไหร่ครับสองถูกไหมครับเราเปลี่ยนคำกริยาที่อยู่ติดกับประธานให้เป็นช่องที่สองนี่ก็คือตรงนี้จากที่เราเรียนไปจำได้ปะนี่ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นช่องที่สองถูกไหมครับเราจะเปลี่ยนเป็นช่องที่สองเช่นจากที่บอกว่าฉันดื่มน้ำทุกวันนะเราจะพูดแบบเป็นอดีตก็เราจะพูดว่าฉันดื่มน้ำเมื่อวานนี้ฉันดื่มน้ำเมื่อวานนี้ฉันคืออะไร I ถูกไหมครับคำว่า drink นะช่องที่สองคำว่า drink คืออะไรก็ไปเปิดกริยาสามช่องดูแล้วดูช่องที่สองนะฮะเราก็จะเจอว่า drink เนี่ยมันกลายเป็นคำว่าอะไรครับ drank ถูกไหมครับ I drank อะไรเอ่ย water เมื่อไหร่บอกเวลาลงไป yesterday เข้าใจไหมครับ I drank water yesterday ฉันดื่มน้ำเมื่อวานนี้ถูกไหมต่อไปอันที่หกนะกำลังทำอยู่ในอดีตกำลังทำอยู่ในฉันกำลังดื่มน้ำฉันกำลังดื่มน้ำตอนที่คุณโทรมานะฉันกำลังดื่มน้ำอยู่ตอนที่คุณโทรมาโอ้โหตกกระจายสำลักน้ำเลยสำลักน้ำเลยอ้าวฉันคืออะไร I กำลัง is am are ใช่ไหมเมื่อเป็นอดีตปุ๊บกลายเป็นช่องที่สองซึ่งก็คือ was หรือไม่ก็ were ใช่ไหมครับซึ่งเวลาที่เป็น I เนี่ยเราต้องใช้กับอะไรครับ was ถูกป่ะ I was แล้วก็ drinking เหมือนเดิม I was drinking water เมื่อคุณโทรมา when you called me ถูกไหมครับ I was drinking water when you called me ถูกไหมเจ็ดฉันได้ดื่มน้ำฉันได้ดื่มน้ำไปสามแก้ว <laughs> ก่อนฉันมาที่นี่นะฉันได้ดื่มน้ำสามแก้วก่อนฉันมาที่นี่ฉันได้ดื่มน้ำสามแก้วก่อนฉันเข้านอนกันแหละฉันได้ดื่มน้ำสามแก้วก่อนฉันเข้านอนฉันก็เลยต้องลุกขึ้นฉี่บ่อยหน่อยนะเมื่อคืนนี้อ่ะว่าไงฉันคือ I ได้คืออะไรครับ have ใช่ไหมตัวคำว่า have เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นช่องที่สองซึ่งก็คือคำว่าอะไรฮะ had ถูกป่ะ I had drunk น้ำสามแก้วเขาใช้คำว่าอะไร three แปลว่าสามแก้วคือ cup ใช่ไหมแล้วมันมากกว่าหนึ่งก็ใส่ s เข้าไป I had drunk three cups เดี๋ยวขอโทษทำไมใช้คำว่า cup ซะล่ะ glass สิใช่ไหม cup มันใช้กับพวกกาแฟใช่ป่ะ three glass ใช่ไหมฮะเขียนตัวใหญ่ไปหน่อยขอลงมาบรรทัดล่าง three glass ใช่ไหมลงท้ายด้วย s อยู่แล้วเราก็เติม es ลงไป I had drunk three I had drunk three glasses of water ก่อนฉันเข้านอนคำว่าก่อนคืออะไร before ฉันเข้านอนก็คือ went to bed ถูกไหมถามเอ้ยเมื่อคืนนี้เอ่อสมมติภรรยาถามว่าคุณทำไมคุณถึงลุกไปฉี่บ่อยจังเลยเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้น เราก็เลยตอบว่าโอ้ผมได้ดื่มน้ำไปสามแก้วก่อนผมเข้านอนนะก็เลยลุกไปฉี่บ่อย I had drunk three glasses of water before I went to bed ถูกไหมฮะแล้วก็แปดนะครับได้กำลังทำได้กำลังทำอยู่นะได้กำลังทำในอดีตนะก็จะเป็นอะไรจาก I have been drinking water all the time ก็จะเราก็จะพูดว่าฉันได้กำลังดื่มน้ำนะอยู่ตลอดเวลาก่อนคุณมานะฉันได้กำลังดื่มน้ำอยู่ตลอดเวลาก่อนคุณมานะคุณซื้อคุณซื้อน้ำอัดลมมาฝากฉันนะฉันก็เลยไม่ได้กินในตอนนี้เป็นเพราะว่าฉันได้กำลังดื่มน้ำมาอยู่ตลอดเวลาก่อนคุณมาตอนนี้ท้องไม่มีไม่อยากดื่มน้ำแล้วนะอาจจะพูดว่าไง I had ใช่ไหมจาก have กลายเป็น had ข้างหลังก็เหมือนเดิม I had been drinking water ก่อนท่านมานะ before you อะไร you came I had been drinking water before you came นะครับ I had been drinking water before you came ให้คุณสังเกตว่า สังเกตตรงไหนครับ สังเกตตรงคำกริยาไง ใช่ไหมเนี่ยวิธีการทำเป็นอดีตก็คือ เราเปลี่ยนกริยาตัวที่ติดกับประธานเนี่ยให้เป็นช่องที่เท่าไหร่ครับ ช่องที่ สอง ใช่ไหมจาก drink กลายเป็น drank จาก am กลายเป็นอะไรครับ เป็น was ไง จาก have กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น had ถูกไหมครับ จาก have กลายเป็นอะไรครับ ก็กลายเป็น had แบบนี้ เข้าใจไหมครับ หลักการนี้นะ แล้วครูบอกแล้วว่า จุดที่เขาเน้นกันมากเลยนะนะประโยคที่เขาใช้บ่อยๆเลยนะภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือประโยคที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้านะครับหก เจ็ด แปดเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในการเขียนเป็นส่วนใหญ่นะใช้ในการเขียนหรือพวกข่าวอะไรเงี้ยเขาอาจจะเขียนให้เราเห็นแต่ครูก็สอนแบบพอหยาบๆไปก่อนนะฮะพื้นฐานแต่ว่าครูจะเน้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ประโยคที่เก้าซึ่งกำลังจะสอนในวันนี้นะซึ่งประโยคที่เก้ากำลังจะสอนในวันนี้นะเพราะฉะนั้นคุณต้องพูดให้ได้คุณต้องพูดให้ได้ประโยคแบบนี้นะคุณต้องพูดให้ได้ ห้ารูปแบบนี้แบบประโยคที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้องพูดให้คล่องเลยนะต้องพูดให้คล่องๆเลย